สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้ววันนี้เอาสูตรดีๆมากับอัลมอนด์ทูเร่นะคะรสช็อกโกแลตค่ะแต่บอกเลยว่าสูตรนี้นะคะกรอบๆนะคะกินเพลินแน่นอนแถมช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะเราจะใช้นะคะในส่วนของนี้ลงไปก่อนค่ะตามด้วยเนยสดค่ะ หลังจากนั้นนะคะตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะโดยใช้ตะกร้อมือนะคะถ้าใครไม่มีตะกร้อมือก็สามารถที่จะใช้พายหรือช้อนช่วยได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยที่เอาไปบดให้ละเอียดแล้วนะคะเทลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราใส่ไข่ขาวไปเลยนะคะ แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนื้อมันจะข้นขึ้นนะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้น เราใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะเป็นดอกเกลือและสุดท้ายค่ะแป้งอัลมอนด์จ้า คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะใส่ผงฟูลงไปนิดนึงนะคะและตามด้วยวานิ
ผงคาเคาค่ะ คนให้เข้ากันนะ ค่ะเราจะใช้อย่างนี้นะคะเวลาทำนะคะขึ้นรูปนะคะในลักษณะอย่างนี้ นะ แล้วก็ละเลง เอาไปแล้วก็ละเลงค่ะ ให้บางที่สุดนะคะ หัวนะ เดี๋ยวเราไปอบกันนะคะ ไฟบนล่าง 120 องศา เป็นเวลา 20 นาที อบออกมานะคะ ก็ได้สีประมาณนี้เนาะ มันก็จะง่ายนะคะ เพราะว่ามันใช้แบบนี้นะ ก็คือเป็นซิลิโคนนะคะ ก็หาซื้อได้นะคะ ใต้ลิงก์นี้เนาะ มันก็จะกรอบอย่างเนี้ย
ค่ะหลังจากเห็นวิธีทำมาแล้วนะคะ บอกเลยว่ากรอบมากๆเลยนะ โดยส่วนตัวชอบกินรสช็อกโกแลตอยู่แล้วนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะทำแล้วอร่อยยังไง มาเม้นบอกกันบ้างนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ